สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลในช่อง PONDY Channel นะวันนี้จะเป็นคลิปที่ 3 นะจากต่อจากที่คลิป 1 กับคลิป 2 แล้ววันนี้เป็นคลิปที่ 3 นะนี่เป็นตัวรีวิวของ ajazz k870t นะในราคาประมาณ 700 กว่าบาท ซึ่งผมได้ราคา 700 ประมาณ 700 บาทนะซึ่งตัวนี้ เป็นตัวที่เรียกว่าค่อนข้างจะตัดสินใจได้ค่อนข้างจะลำบาก แต่ว่าถ้าแบบเป็นคนมือใหม่ในการเข้าวงการแล้วจะไม่อยากเลือกกับหนักโวไม่อยากเลือก EGA ไม่อยากเลือกอะไรก็ตามมาเลือกลองเลือกดู ajazz k870t เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะตัวนี้โชว์ที่ไฟก่อนเลยไฟตัวนี้เด่นสุดในการรีวิวแล้วนะครับ อันนี้กล้องสีเพี้ยนนะกล้องตอนนี้ทุกคนเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับลองปรับไฟให้ดูนะ กดฟังก์ชันนะสีเขียว ตัวนี้มีเอาขอเล่า detail แล้วกันนะตัวนี้ในกล่องเขาจะแบบมีเป็นตัว keyboard แล้วมีสายมี keycap มีที่ดึง keycap มาให้ แต่ว่าตัวนี้ถอดสวิตช์ไม่ได้นะตัวนี้จะเป็นแบบ blue switch ตัวนี้ นะฮะเป็น blue อย่างนี้นะฮะเป็นแบบ blue อย่างนี้ถอดไม่ได้นะเป็นแบบบัดกรีมันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้สามารถ ที่จะถอดโครงสร้างออกมาดูได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ mod อะไรได้นะเพราะว่าข้างล่างผมเคยถอดมาดูแล้วดูตัวขอบๆนะแล้วดูด้านหลังด้านหลังมันไม่นูนนะด้านหลังมันเรียบแบนมากถอดออกมามันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตัวนี้มีแบตให้ภายในตัว 2,000 มิลลิแอมป์นะก็คือหมายความว่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้แค่ 2 โหมดนะครับตัวนี้มีได้แค่ 2 โหมดนะซึ่งปกติจะได้กันที่ 3 โหมดถูกป่ะตัวนี้ได้แค่ 2 โหมดก็คือเสียบสายกับตัวบลูทูธตัวนี้มีการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรก็เรียกว่าค่อนข้างจะง่ายให้ทุกคนไปลองอ่านใน Start ใน Quick Start Guide อะไรกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมพูดไม่หมดหรอกมันเยอะนะครับแล้วก็มาดูที่โหมดไฟตัวนี้เป็นตัวชูโรงมากนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะแต่ง keycap ให้ได้ตามประมาณนี้ก็ลองหาซื้อ keycap แบบทางของ Shopee แล้วก็แบบของทาง Aura ซึ่งเป็นของทางประเทศจีนมาลองดูนะครับว่ามันแต่งแล้วจะเป็นยังไงผมก็แต่งได้ให้มันเป็นสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่โหมดไฟกันเลยนะครับโหมดไฟนี้ผมจะปรับแค่สีนะ อ๋อพูดอย่างหนึ่งก่อนก็คือตัวนี้มี knob ให้แต่ว่าเป็น knob เลื่อนแค่นี้ ตัวนี้ก็จะแบบเป็นตัวเลื่อนเสียงนะประมาณนี้นะประมาณนี้ก็เลื่อนเสียงขึ้นเสียงได้ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะ ไม่ต้องเสียบสายนะ แต่ว่าเราจะมีสวิตช์เปิดปิดให้อยู่ด้านหลังนะฮะ นี่นะสวิตช์เปิดปิดก็จะกดแล้วก็จะมีตัวบลูทูธขึ้นอย่างนี้ ก็สามารถกดปุ่ม ฟังก์ชันบวก P แล้วมันจะขึ้นสัญญาณบลูทูธให้เราได้เชื่อมต่อเลยนะ แล้วก็ ตัวนี้ปุ่มตัวนี้เป็นการปรับลด เนี่ยเดี๋ยวใครประมาณนี้นะเนี่ยปรับลดสว่างความสว่างของไฟนะครับมาดูที่ ไฟกันเลยนะว่าไฟเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ปรับโหมดให้ดูนะ ปรับโหมดไฟให้ดูนะว่าปรับสีไฟไม่ได้ปรับโหมดไฟ ปรับสีไฟให้ดูว่าเป็นสีประมาณนี้นะฮะ นี่นะสีจะโคตรพุ่งบอกเลยครับ ประมาณนี้แล้วก็เข้ามาดูที่โหมดแรกนะครับ ตัวนี้ โหมดแรกอันนี้ก็จะแบบปิดไฟ อันนี้ก็จะเป็นแบบนิ่งๆนะฮะสามารถเพิ่มความเร็วของไฟได้นะฮะในการกดตัวนี้ตัวเป็นการลดระดับไฟลดระดับความเร็วของโหมดไฟนี่เพิ่มระดับความเร็วของโหมดไฟนะฮะจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเพิ่มสุดแล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาคือเป็นตัวไฟอย่างนี้ขึ้นมาคือแสดงว่าเราเพิ่มถึงขั้นสุดแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปโหมด2นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ฮะโหมด3ก็จะได้โหมดหนึ่งมันจะได้อยู่3แบบนะฮะ M3 ไม่เป็นประมาณนี้ ไฟแบบงานวัดที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็น keyboard ที่เรียกว่างานวัดเข้าได้นะครับบอกเลยสบายมาก ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบคลิกๆอย่างนี้ขึ้นมานะฮะโหมดที่ 5 ก็จะเป็นไฟขึ้นมาอย่างนี้ ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ โหมด 6 ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเค มาเริ่มเจาะ detail เลยนะ ตัวนี้เป็นแบบเคสพลาสติกนะฮะ แล้วก็มีตัวปรับระดับความสูงให้แค่ 1 ระดับ ซึ่งค่อนข้างจะยากในการดันขึ้นมานิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งซื้อมันมาตอนใหม่ๆนะแล้วก็ไงอะขามันค่อนข้างจะแข็งแรงมั่นคงมาก แล้วก็ตัวนี้มีสกรูหรือว่ามีน็อตอยู่ในมันอยู่มัน10ตัวบวกนะให้ใครที่อยากจะลองแกะก็สามารถลองแกะได้ก็คือไขน็อตออกเสร็จใช่ไหมแล้วก็ดูนะฮะตรงนี้จะเป็นร่องเสียบสายใช่ปะ ถ้าถอดออกมันก็จะเป็นตัวโล่งๆให้ดู ยากนะฮะก็จะถอดร่องมาแล้วก็สามารถเอาอะไรลูดขึ้นมาได้แล้วก็สามารถเปิดกรอบอะไรขึ้นมาได้ แต่ว่าข้างในไม่สามารถ mod เทปสามารถ mod โฟมอะไรได้เพราะว่าข้างล่างดูพื้นที่ข้างล่างโคตรแบนโคตรเรียบ ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะในการเอาไป mod แต่ว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ที่แบบจะเอาไปใช้อยู่หน้าโต๊ะคอมเอาใช้งานกับ iPad แท็บเล็ตกับคอมอะไรที่มันแบบเป็นตัวเสียบสายได้ หรือว่าเป็นตัวใช้งานบลูทูธได้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมดเกมมาให้มีโหมดไฟมาให้3โหมดแบบ fix มาแล้วนะฮะมันจะไม่เท่ากับตัวของ keyboard gaming บางตัวนะ ให้ดู ปุ่มฟังก์ชันนะฮะฟังก์ชันกับตัวนี้เบอร์3จะเป็นประมาณนี้เบอร์2เป็นประมาณนี้เบอร์1ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ก็จะขึ้นกันอยู่แค่นี้แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างแล้วก็มีซอฟต์แวร์ปรับสีไฟได้ทุกอย่างนะครับซึ่งบอกว่าตัวนี้ โหมดของการปรับไฟในซอฟต์แวร์หลากหลายมาก แล้วก็มีแบบตัวปรับ manual เลยว่าเราจะใช้ไฟสีนี้ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ ตัวนี้เป็นสีแดงสีด้วยสีนั่นเราสามารถปรับแต่งอะไรได้ค่อนข้างจะเยอะแยะแล้วก็หลากหลายนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ก็จบการคลิปการรีวิวของ ajazz k870T เอาไว้กันเท่านี้นะครับ เป็นตัว keyboard เริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มแต่ไม่อยากเริ่มแบบตัว 100% ตัว 96% มาลองดูที่ 80% ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณไปลองดูมาแล้วว่าไอ้ตัว ajazz AK871 อ่ะมันไม่ตอบโจทย์คุณตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะ แต่ว่าจะแลกที่ว่าไฟโคตรเยอะจริงอะไรได้เยอะจริงๆ แต่ว่าแม่งก็โคตรหนักเหมือนกัน แล้วก็ ไงอ่ะ hot swap ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเราสามารถใช้ O-ring มาทดแทนในส่วนของการลดเสียงได้นะครับ ประมาณนี้กันจบการทำคลิปของ ajazz AK871 เอ้ยของ ajazz K870 เอาไว้กันเท่านี้นะครับ ใครคนละครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่แบบเพิ่งจะเริ่มเข้ามาเล่น ที่เพิ่งจะขยับจากตัว keyboard แบบปุ่มยางมาเล่นตัว Mechanical Switch ก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจบการคลิปกันเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ